เอา สวัสดีครับลิซ่าโรบานอฟให้ลิซ่าโรบานอฟอายุ สวัสดีนัดเดท009เดี๋ยวจะลดราคาให้แล้วนะ Crazy X Suit No Copy No Copy Dude โอเค ชื่อเสื้อโคตรยาวเลย มีคนมาก๊อปชุดนี้ไปเว้ย น่าเกลียดมากๆ Open Document and เอ๊ะ ใส่ราคาตรงไหนนะ เอาแก้ราคาไม่ได้ เดี๋ยวเรามาเช็คอันที่เหลือดูนะ
นั่ง
ลดหมดแล้วลดหมดแล้ว เหลือแค่เปลี่ยนชื่อ โอเค
อยู่เฉยอยู่เฉยเดี๋ยวโดนด้วย ทุบนะ ยัง
Configure แล้วก็ แต่จริงๆมันผิดลิขสิทธิ์นะ มันติด copyright นะ คือถ้าซื้อของกลุ่มนั้นน่ะ วันดีคืนดีก็จะโดนลบนะ ซื้อเสื้อเราเหอะ พี่ซื้อเพราะพี่ชอบไปอย่างนั้นแหละ Cactus Boy by King by King จำชื่อมันไม่ได้ King อะไรไม่รู้ by my bro เดี๋ยว by Ben C Bo โอเค สวัสดีเพื่อนใหม่ที่เข้าด้วยครับ I am อ๋อ อันนี้น้องคนนี้ก็ทำเสื้อให้พี่ เพราะว่าตอนแรกพี่มีหนวด ตอนนี้หนวดไม่มีละ เขาก็จะเรียกพี่มนุษย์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 อะไรวะ มนุษย์ มนุษย์กระบองเพชร
เดี๋ยวไปเอาพร้อมแม่
ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ อันนี้มี
เดี๋ยวเขาจับตัวนะ
เดี๋ยวเราจะ delete ตัวนี้ออก เพราะเป็น content delete หาสาเหตุไม่ได้เลยทำไมถึง delete
มาเร็ว แม่ดูโทรศัพท์
อ้าว ก็เราไปซื้อเขาทำไมล่ะ Configure ก็คือจริงๆก็ไม่ได้รังเกียจรังชังไม่ได้อิจฉาหรืออะไรเขานะแต่ว่าไม่สมควรเลยอะการที่มันไม่เท่นะพูดคำหยาบออก stream เนี่ย มันเท่ตรงไหนวะ เราลบออกยังไงเนี่ย
ยายา ยายา ยายาก่อน
ใช่เราจะ copy ชื่อนี้ แล้วก็เราก็จะ delete ออก Hi Dino I'm configuring the chat in my group right now. โอเค ออกยังไงนะ เราออกไม่ได้แฮะ เรา report ไปเลยกัน ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวรอถาม แล้วสรุป5 Robux ได้อันไหนไปอ่ะ ก็คือก็เข้าใจไงแต่คือพี่ก็ยังเชื่อมีความเชื่ออยู่ว่ามันสนุกได้โดยไม่ต้องพูดคำหยาบเข้าใจปะ ไอ้ประเภทแบบซื้อเสื้อกูด้วยโว้ยอะไรอย่างเงี้ย ดู มันไม่ใช่แล้วอ่ะ คือพี่มีหลานสองคนพี่ก็ไม่อยากให้หลานพี่พูดคำหยาบตามมันอ่ะ เนี่ยมันเป็นที่มาของการที่พี่เริ่มทำช่อง YouTube ตั้งแต่ตอนแรกด้วยแหละ นี่คือเหตุผล
ใบนัดเดิมยังอยู่ไหมคะ
สวัสดีน้องแฮมมี่
หายไปแล้ว
เอาออกไงวะ
ใบนัดเดิมอยู่ไหมจ๊ะ หา
Hi
เดี๋ยวเอาปริ้นให้ใหม่แล้วกัน
Hi Hi Hi
เขียนว่านัดเดิม
สวัสดีทุกคนนะ ไหวนะ Feel like ใช่ไม่ค่อยอยาก จังเกิลโอเค ทำไมถูกจังพี่ฮะผมเคยซื้อเสื้อพี่กัชชามาไม่เห็นเท่เลยครับ BZENZEE my friend is Kelsey Milica โอเค Kelsey Milica โอเค I'm a H right now. Hey no man I'm just fine and the friend and she at me or not it's okay body the ready.
เพิ่มยาในสีม่วงให้เนาะ
Really, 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 really.
ห้องยา คุณชื่อข้างบนจ้า
Hey, calm down, dude.
ตามนะเชิญนะ
Calm down, calm down. You all, why you always so mad at me?
อะไร อีกหมอจะ
I didn't do anything wrong, huh?
คุยคนไข้ต่อไปแล้วจ้า
Kelsey? Where is Kelsey? Why you have her as in your friend list? Oh, I'm at her right now. Okay. สวัสดีครับว้าว Hi hi. โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังนั่งแก้ราคาเสื้อในกลุ่มนะครับเพราะว่าอยากจะลดให้มันถูกที่สุด อยากจะลดให้มันถูกที่สุด แต่รู้สึกว่าจะได้แค่ทีเชิ้ต2 Robux นะครับ แล้วก็เสื้อนั้นได้แค่แกก็เล่น Roblox ทั้งวันเลยบ้า <laughs> ได้ไปดูเกมแมทเมริเออร์ที่พี่บอกมายัง แมทเมริเออร์ ได้ไปอยู่ไหมยัง เอาล่ะ ทีนี้ก็เข้าไปในส่วนของ Store แล้วเราก็ เราก็จะ configure ไปว่า by คนที่สนใจทำเสื้อก็ได้นะ คนที่สนใจทำเสื้อก็ได้นะ คนที่สนใจทำเสื้อก็ต้องสมัครพรีเมียมแล้ว บอกเดี๋ยวจะตั้งเป็น Master Bear แล้วก็ ทำเสื้อมาในกลุ่ม Robux ที่ขายได้หลังจาก pending หักเรียบร้อยพี่ก็ส่งให้ทั้งหมดนะครับ มันสามารถเช็ค audit ได้ ไม่ต้องห่วง
ไวรัสของใครคะ
เอาละอันนี้ก็คือ
หายเหรอ
ครับแต่ไม่เป็นไร
ให้ปริ้นให้ใหม่ไหมคะ
ได้ปริ้นให้ใหม่ก็ได้จ้ะ
ไม่ใช่ใบนะ
ต้องไปยื่นตรงนู้นไหม
ไม่ใช่ใบสีเขียวใบนะเก่า
อ่ะหนูจะปริ้นให้นี่ไง เอาไหม
เราต้องใช้
หมอธุรกรรมเขาได้อยู่
ค่ะ
ครับ
เขายังไม่ได้ยื่นเหรอ
ไม่
มีไหมมีใครสนใจทำเสื้อ
อันนี้คือ
ไปดูมาแล้วเป็นไงบ้างครับ สวัสดีครับมุกเกน
เรื่องทำเบาหวาน
เอ้ย CTX
ส่วน
ต้องเดี๋ยวอี
นัดวันนี้ใช่ไหม
คนนี้เหรอ
ก่อน
เขานัดวันนี้นะ
แต่ว่าเป็นไบโพล่าเพิ่งตรวจ
ใช่แต่ว่าใช่
ยังไม่เสร็จ
จริงๆเลือดออก
เก้าเองอะ
นั่งรอคิวอยู่
รอรอบบ่าย
ต้องกิน CPM มา70เลย
เออไม่ได้ไม่ได้หาคนว่ะ
เหตุผลไม่ใช่ ไปเปิดหน้าดูแล้วเพิ่งมาเองเพิ่งถูก
จริง มีนั่งรออยู่ที่โรงพยาบาลอยู่
อ๋อ สอนไทยเนาะ
เออ
ไม่เลือดออกเลยนะ
เออ
แล้วก็เข้า
007246
ใช่
นะแต่ดังใช่ไหม ช่องไหนคำหยาบเยอะๆช่องนั้นดัง แต่พี่อะคุยกับเพื่อนพี่แล้ว คนที่มาคอมเมนต์ stream เมื่อวานอะเพื่อนที่สนิทที่สุดอะ หมายถึงว่าในชีวิตจริงอะนะ เขาบอกก็ปรึกษาเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าไม่จำเป็นเว้ย เราสามารถทำช่องที่คอนเทนต์ดีไม่มีคำหยาบแล้วคนดูเยอะได้ ใช้เวลาหน่อย ซึ่งจะทำแบบนั้นนะครับ ตอนนี้เรากลับมาโฟกัสในเรื่องการ edit ราคาเสื้อกันก่อน
แต่คนแค่อายุแค่43เองนะ
คือมันไม่จำเป็นอ่ะ มันไม่จำเป็นอ่ะ ค่อนข้างเชื่อมั่นเลยว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้อง ทำแบบหยาบคายอ่ะCrazy Egg Sus โอเค ต่อไปก็ อาเล่แพน เดี๋ยว จริงๆกลุ่มนี้ตอนนี้ที่สร้างมานี่ไม่ได้อะไรเลยนะ กะสร้างให้อยู่กับหลาน3 คน ไปไปมาๆก็ดีว่ะ configure ตรงไหนนี่ ทำไมเราไม่สามารถเซตเป็น primary ได้
ล็อตนี้ไม่ดีเลยใช่ไหม กระดาษ
ไม่ดีดิทำไม่ติดไง
โอเคไม่เป็นไร ต่อไปก็ I Red Pen by Athena Ares
วิ่งเข้าไปเปลี่ยนให้
Add to my profile And then configure to the islet pan 04 โอเค แค่นั้นพอ จริงๆ ไม่ต้อง buy แล้ว เรามา buy กันตรงนี้อะ description โอเค อันนี้คือ คนที่ทำน่าจะเลิกเล่นไปแล้ว ก็ไม่ edit อะไรดีกว่า สวัสดีครับ น้อง PG น่ารัก ตอนนี้กำลัง edit ราคาของในกลุ่มให้มันต่ำที่สุดอยู่นะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ซื้อกันได้ Hi Dino, I'm already actor. You should accept me. Configure. สวัสดีน้องณเดชน์ ถ้าพี่บูมพูดสนุกมากช่องนี้ ใครคือพี่บูมครับ ผู้ใดคือพี่บูม อ๋อ หมายถึงถ้าคนที่ชื่อสกิททีวีเขาพูดไม่หยาบเงี้ยเหรอ เขาไปห้ามเขาไม่ได้หรอก เขาก็มีเวของเขาอะ หืม เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เนี่ยตกใจหมด โอเค โอเคละ สวัสดีเอ็นเบรนอ่ะ ก็เข้ากลุ่มกันมานะครับ แล้วก็อย่าลืมอุดหนุน ทั้งหมดที่ Robux ทั้งหมดที่ได้อะ มันก็จะเข้ากลุ่ม พอตัด pending ก็จะมาแจกกันนี่แหละ ตอนนี้ Adopt มีอัปเดตใหญ่นะครับ ก็นั่นแหละ อย่าลืมไปเล่นกัน จริงๆเล่นเลยดีกว่า มีเซิร์ฟบีให้ด้วย
ราธิดา
แป๊บนึงนะ ขอ configure group ให้เรียบร้อยก่อน
3 กิโล กระดาษวาง3 กิโล
อ๋อ มันจะคลิกก็ configure ไม่ได้ เอาเงินไว้ก่อนเลย ยังไม่เล่นดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะหาหมอละ
3 กิโล
นั่ง config กันแหละ
เอานั่นวาง
ก็เข้ามาสิครับ เปิดเป็น Public นะ C C C Family เข้ามาเลย เข้ามาเลย เปิดเป็น Public ไว้ เข้าได้ทันที เอาล่ะ เดี๋ยวปิด stream ก่อนดีกว่านะ ใกล้จะถึงคิวหาหมอแล้วนะครับ
หนูมา10 โมงนะ
เดี๋ยวจะนั่ง edit ราคาเสื้อให้ต่ำแล้วก็แก้ไขรายละเอียดต่างๆ